กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวไหม พี่น้องยังจื่อ ที่สมัยเอาลงคลิปก่อนนั่นบ่เนาะเกี่ยวกับเรื่อง เสาทับคนนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นอาการดีขึ้นหลายแล้วพี่น้องเอ้ยจนว่าสามารถออกจากโรงหมอได้แล้วเนาะตอนนี้เพิ่นก็มาพักฟื้น ที่บ้านเนาะเดี๋ยวสมัยสิพาทุกคนไปเยี่ยมเพิ่นนำกันเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮายังสิไปส่อนขวัญพี่น้องบางเขตก็สิเอิ้นว่าไปเอิ้นขวัญนั่นแหละพี่น้องเนาะไปเอิ้นขวัญคนเจ็บอยู่บ่อนเกิดเหตุเนาะ เพราะว่าตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็
เพิ่นเชื่อว่าบ่อนใดเกิดเหตุ ย้านขวัญของคนเจ็บหลงค้างอยู่หั้น
ผู้เฒ่าเพิ่นมักสิเว้าเนาะขวัญหนีผีพายเบิดเพิ่นว่าเออเนาะอันนี้เฮาก็เชื่อแนวนั้นเนาะถ้าว่าไปเอิ้นขวัญมาไปส่อนขวัญมาแล้วสิเฮ็ดให้อาการของคนเจ็บนั้นดีขึ้นไวเนาะหลายคนก็หลายเชื่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตามความเชื่อของทางบ้านสมัยแล้วมันเป็นแบบนั้นพี่น้อง ไปเอิ้นขวัญหรือว่าไปส่อนขวัญเนาะไปส่อนขวัญผู้เกี่ยวในบ่อนเกิดเหตุ แล้วสิเฮ็ดให้ผู้เกี่ยวแข็งแรงไวเออประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แนวที่เฮาสิเอาไปส่อนขวัญก็มีไข่ แล้วก็มีข้าวเนาะมีไข่มีข้าวแล้วก็มีแพ ผู้สิไปส่อนขวัญก็เป็นเฒ่าแม่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ที่เพิ่นเกิดเหตุหั้นญาติพี่น้องเพิ่นอยู่ไกลพี่น้องเพิ่นอยู่คนละเมืองกับเฮาเนาะเพิ่นมาสู่เมียเมียของเพิ่นน่ะเป็นลูกของอาสมัยเนาะเว้าง่ายๆเออ เพิ่นมาสู่เมียพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะก็เลยอาศัยแม่สมัยนี่แหละสิเป็นผู้เฒ่าผู้โอเนาะไปส่อนขวัญเพิ่นเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เรามาฮอดสถานที่เกิดเหตุแล้วพี่น้องตอนนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เอิ้นเนาะถ้าให้สีค่ำๆกว่านี้จักหน่อยเพิ่นว่า
ไข่แน่แล้วก็ อืม
ไข้แล้ว
มาแล้วก็เดินสวัสดิ์ มาแล้ว
สถานที่เกิดเหตุ
ค่อยไปว่าว่านี่เจ้าบ่ข้อ อืม
ก็บอกเราว่าให้เฮ็ดให้ข้อยเรียบร้อยนี่เด้อว่าได้เฮือนได้ชาติเจ้าสิไปอันนั้นน่ะเออ
อืมเขาเปิดเขาเยซู
อืม
เขาเยซูได้
อืม
เฮาเปิดเฮาบ่ได้ซื้อเยซูหั้นนะ อืม
เฮาน่ะบ่
อืม
ก็เว้าเพื่อนเฮาก็บ่จักค่อยไปมั่งนี่ค่อยก็
จักเนาะ
เจ้าของเรือนเก่าน่ะเป็นนั่นเชื่อเยซูพี่น้อง
ตั้งแต่เพิ่นจะทานเด้ค่อยก็เห็นก็จังได้มั่งเออเฮาก็จังได้
เพิ่นหักชมหักชาไว้
เมื่อนั้นเมื่อเมื่อเราสิมาเช้าลงค่อยพันแล้วยืนนี่นี่
อืม
เรายืนเราว่ามื้อนี้เขาสิเอาเช้าลงค่อยก็บ่จักไปแล้วเพิ่นไอ้ตังมาหั่นเด้
อืม
ค่อยก็บ่จัก
ข้างเรือนพันก่อนพี่น้อง
ดับได้บางใหญ่เพิ่นดำใหญ่
กระดำใหญ่แต่ว่า
เออ
มึงว่าผู้น้อยใช่บ่
เออ <laughs>
อีอันนี้
พัน
เออกะพันกับคนโตมันน่ะกับมันกับผู้ใหญ่
เออ
เออ
เออมายืนอยู่ในนี่บ่
แต่ว่าค่อยพันค่อยบ่ได้แม่นเขาจังว่าว่าค่อยพัน
เออ พันว่าเพิ่นมายืนในนี่
เออ
โอ้ว่าว่าเขาสิเอาเสาลงคักแน่อีก
ถ้าเช้าสิเอาเช้าลงนี่
โอ้ย
จักสิเป็นแนวใดก็เจ้าว่า
ไม่ใช่ละบ่
อืม
พันอืม
มันตก
อืม
จองความพัน ตองความพันค่อย
โอ้เพิ่นมาต้องความพันอ้าล้มลงเป็นหวีเลยเนาะ
อันนี้ลมนะ
อืมล้มแบบนี้เลย ลงเป็นหวี เสาบ่อนได้ทับ
แดงใส่แป้
บ่อนนี่บ่
โอ้เบิ่ง
อันนี้เพิ่นกำลังเตรียมพิธี
โอ้มันลงแบบนี้เลย
อืมลงเป็นหวีเลย
ธรรมดาปิด
อื
เอาพายเด้ออันนั้นเด้อสัตว์พายอันเอาใส่อัน
ม บ่อยากคิดสภาพ
มันคือสภาพพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่บ่บ่ เขาเห็ดแล้วเขามาปรุง แล้วมาเห็ด เอาโลดแหละเออ เออ ผู้ได้ขึ้นน้ำลังกะผู้ได้ขึ้นก่อนกับผู้นั้นทับเอา
ก็เดี๋ยวว่าแกงมืดอะไร
แรงเลยเด้
บรรยากาศอ้อมรอบเรือน
บ่แม่นยังเอาถูกนะ
มีดอกไม้แต่ก็มีไข่
ทางนั้นเป็นป่า
แล้วตัวใดมัน บอนได้แล้วมันมาถามบอลเลือดมันตกมันในไทย
ก่อนเห็นเลือดนะ
เลือดนะเออ
แถวนี้ได้เห็นเลือด ก่อนจะมาทำมึงได้แต่ว่าเห็นเลือดอยู่แถวนี้ เออ
เสาเดียวนี่ก็อยากเหงาเลยนะ <laughs> ลงเบิดหวีเลย เสือพาง
สอนสอนไปสอนไปเนี่ยนี่ สอนเด้อ เด้อจอยเอ้ยบ่ให้มาอยู่ในนี่ได้ อืมเอาเมื่อ
ให้คนอ่อนยังหยอได้เมื่ออยู่เฮือนอยู่บ้านน้ำขอบน้ำครัวน้ำลูกน้ำเมียเด
ไปเมื่อ้
อลูกเอ้ย
เมื่อเฮือนเมื่อชาติได้บัดนี้เมื่อเฮือนเฮาได้บัดนี้ได้บ่ให้มาอยู่ในนี่ได้บ่ให้ข้าไปแค้นอยู่ในนี้
บ่ให้คนอ่อนยังหยอให้เมื่ออยู่เฮือนอยู่บ้านแท้บัดนี้ บ่บ่ให้ข้างมาแค่นี้เอา
เมื่ออยู่เฮือนอยู่ชาติไปเมื่อ
ให้สวงให้เศร้า
ว่านี่เด้อจอยเอ้ย เมื่ออยู่เฮือนอยู่บ้านน้ำของน้ำครัวน้ำผอน้ำแม่เด้อลูกเด้อ เมื่อดูเหนือดูขิงเมื่อกินฉี่ตอนหน้าแซ่ตอนยายน้ำขอบน้ำขั้วน้ำหมูน้ำเปล่าแล้วลูกเอ้ยบ่ให้ เธอเธอเธอบ่ให้คนอ่อนยังหยอเอาสู้ ว่าเนี่ยเด้อจอยเอ้ย โอ้ยลูกเอ้ยไปเด้อมาน้ำมันเต่าเด้อ
เมื่อเอาเด้อ เมื่อก็มาหับเอาได้เมื่อได้บัดนี้ได้
เออ ทั้งลูกทั้งเมียเอ้ยน้องมาหามเอามาอยู่เฮือนอยู่ซ่านได้เออ
เมื่ออยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่ได้บ่ให้
เมื่ออยู่เฮือนอยู่บ้านน้ำขอบน้ำขั้วน้ำ
ลงรัวอยู่แถวนี้ได้
ไปไปไปขึ้นรถ
ลูกน้ำเต่าแล้วจอยเอ้ยไปเด้อลูกเอ้ยมาเด้อ มาน้ำมันเต่าเด้อ มาให้ข้างให้แค่น้ำห่มใหม่ห่มศอกแล้วเมื่ออยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่เหนืออยู่ขิง
ไปเมื่อ เออ
ไปเมื่อไป
ว่าอยู่เหนืออยู่ที่เมื่อพูนแล้ว
อ้าวจู้
มาเอาเฮือนฮอดบ้าน
ไป เออจอยเอ้ยไป มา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 ลูกมา มา เมื่ออยู่เหนืออยู่ขิงแต่ บ่ให้คนอ่อนยังหยอบ่ให้เฉลิมเธอเธอ
เออไปเมื่อ เอื้อน้องมากูกูกูคนมาเอิดมาเหียกเมื่อ
อืม เมื่อไป
มาฮอดเรือนของ ผู้เกิดเหตุแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือเรือนของเพิ่นเนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบาปเพิ่น อยากมีคือบ้านคือเมืองเพิ่นก็แฮ่งทุกข์แฮ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย
ตะเวนตกหกทำงาน แล้วบ่ให้มาใกล้ทัดการให้อยู่ดีไม่แห้งนับตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปในมื้ออื่นบ่ถือดีมื้อฮื้อบ่นับ
ดีเดียวนี่แหละ
ให้ดีมื้อนี้วันนี้โลดได้เด้อนับแต่มื้อนี้ต่อไปให้ชื่นชั้นหันมั่งบ่มีเจ็บ
ภาพของเราอาจสิบ่แจ้งแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะเฮือนเพิ่นก็มีดอกไฟดอกเดียวพี่น้องเอ้ยคือพี่น้องเห็นนำกัน
ตกไปเชียร์พูนเอาไป
ตะเวน
ไปอยู่บ้านใหญ่เมืองหลวง นะ
เกาะตีน
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาตู้ว่า มันใช้มาเอิญน้องกันนะแม่
มาเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาหอนเฮือนหอดชาติ
หอดเฮือนหอดชาติแล้วอยู่ดีมีแห้งได้บัดนี้บ่
มาอยู่ดีมีแห้งแล้ว
มีแห้งเด้อ
ลมลมอยู่บ่เลย
ลมอยู่ ผูกเบื้องซ้ายควันมาเบื้องขวาควันอยู่เด้อบ่ให้พวกปวงลวงนี้ได้เลือดตกย่างออกก็ให้มันเสามาโฮมกันอยู่ขอบอยู่ขั้วอยู่ต้นอยู่โต๊ะของเจ้าอยู่แล้ว ให้กินข้าวหวานจานแกงแสบนับแต่มื้อนี้ต่อไปเด้อลูกเด้อให้เจ้าหมกจิงมีชื่อจิงตูนเด้อลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งกินข้าวให้หวานจานแกงให้แสบคายกระชั้นชัน
โตดไข่
กินรถอ่ะ
มาเลยดิหอนเฮือนหอดชาติเลยกิน
พี่น้องสำหรับคลิปนี้สมัยขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ภาพของเฮาอาจจะบ่ชัดเจนก็ขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยก็อยากมืดอยากหยังเนาะเพื่อเฮามาแต่สอนขวัญมันก็ค่ำแล้วพี่น้อง คือที่เห็นกันนี่แหละเนาะเฮือนของเพิ่นก็ มีดอดไฟหลอดเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพเฮือนเพิ่นก็ฮู้เนาะว่าเพิ่น ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ แฮ่งทุกข์แฮ่งซ้ำเป็นตาลิโตนเพิ่นอยู่ใดเนาะพี่น้อง เอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สมัยก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนสำบายดี